สวัสดีค่ะพี่น้อง ขับป่าหาเห็ดเด้อค่ะ อ่า ก่อนสิรับส้มกับฝากติดตามมาเป็นกำลังใจหน่อยเด้อค่ะ มา เลาะเบิ่งค่ะเพราะว่าสิมีเห็ดบ่ค่ะ ไปเบิ่งนำกันเลยค่ะ พี่น้องพอสิได้บ่นี่ พอสิได้ไปฮอดเฮือนบ่ ก่อนสิรับส้มก็ฝากติดตามมาเป็นกำลังใจหน่อยเด้อค่ะ สิฮอดเฮือนสิเป็นลักษณะใดนี่ ที่มานี่คือมาเอาอันนี้เด้อพี่น้องนี่ มาเอาอันนี้ที่เห็นไว้นี่ น้ำสิท่วมบ่นี่ คันปิดไว้นี่น้ำสิท่วมบ่นี่ นี่ก็เหี่ยว ซื่อๆไปไปซื่อๆนี่ คันเห็นแล้วปิดเอาไว้มันเหี่ยวไปซื่อๆเลย มันก็ชื้นแห้งแล้วนี่น้ำสิท่วมมาแล้วนี่ น้ำสิบ่ใหญ่ หาซุมื้อซุมื้อก็บ่เห็นพี่น้องจน จนบ้าน จุดนี้หาเกือบทุกมื้อ หาบ่เห็นหลายก็เซาหา มาแต่หา มาแต่หาเห็ดเผิงพี่น้องก็แวะมาหาเห็ดขอนเนาะค่ะ เห็นเพิ่นเก็บหลายมื้อเลยแหละค่ะ แต่บ่ได้มาเก็บ เห็นเพิ่นเก็บหลายมื้อเลยแหละค่ะ แต่บ่ได้มาเก็บ เอาถุงยางใส่ แวะมาเบิ่ง น่าจะเป็นต้อย่างว่าต้อย่างกับต้อม่วงค่ะแถวนี้ มันออกหลายมื้อแล้วแหละ แต่ว่าบ่ได้มา ฮู้อยู่ เพราะว่า ข้าแต่ไปหาเห็ดเผิง บ่ได้มาหาเห็ดนี่เนาะค่ะ แนมเข้ามาก็เห็นเลย แถวนี้กกกกย่างกับกกม่วงค่ะ เอาบ่มั่นใจกันยามแกงก็เอาข้าวสารใส่น้ำค่ะ น่าจะเป็นขอนม่วงนี่ ขอนม่วง เห็นเพิ่น ลงคลิปหลายมื้อแล้วแต่บ่ได้มา ดึงออก ให้มันเกิดใหม่ นี่ค่ะ ซับนี่ก็ถือว่าได้หลายได้นี่ซับนี่ก็ถือว่าได้หลายเลยค่ะเดี๋ยวสิหาอีก อันนี้ต้อย่างด้วยพี่น้อง ต้อย่าง อันก่อนน่าจะเป็นต้อม่วง สแกมันก็สุกได้นะคะ มันเห็ดกระด่างอ่อนก็ต้มตั้งสั่น พอแกง เอาไว้จะมันแก่เห็นบ่นี่แต่เสียดายแหม
สิไปส่องมึงโอ้ยมันเป็นคนหาเห็ดเนาะ
โอ้ยมันก็อยู่น้ำสวนเนาะ
ถ้าไหนก็บ่เคยเข้าไปมันยาก
ยันงู
มันต้องอยู่ใต้ไม้อยู่แล้ว
งูนะ
เออมันต้องมีอยู่แล้ว
ตี
จะต้องเป็นแต่แต่ติดต้นไม้ต้นหน่อย
โอ้ยอย่าสิเว้าเถอะโว้ย
ก็มันอยู่ในนั้นก็มันอยู่ในหีบต้นนึงมันเคยเลื่อยอยู่
เฮ็ดแต่บงกือเลยนี่อย่าเว้าเถอะโว้ย
มันสิออกไปบ่
อันแกนี่ก็เอาเขาก็เอาสูบวะนี่
โอ้เขาบ่หูกินโว้ย
แต่แม่กินกับตอนมันอ่อนคือบ่บอกแล้วเอาไปแกง
เห็น
ก็มันออกอยู่ห้องหูอยู่แต่เฮาบ่ได้เข้าป่าไปแต่ป่าเฮ็ดเผิง ป่านี่ถ้าวิตกนะมันก็มีคนมาเอาแล้วก็เลยบ่มา
เฮ็ดเพิ่ง เมื่อละปี
เฮ็ดเผิงนะมื้อละมื้อละอีก สองสามมื้อ
มีคนสั่งอยู่ลืมบอก
คนสร้างซุมื้อนั่นแหละแต่บ่มีเฮ็ดให้เขา บ้านเขาไปส่องไฟแหม
บอกเขาว่าร้อยห้าสิบแม่นบ่
เออ บ้านเขาไปส่องไฟแหม ร้อยห้าสิบก็กินไปกรุงเทพน่ะสามร้อยห้าสิบ
เออนั่งรถนั่งมาผู้ขายถูกแถนั่งว่า
บ่หันขายแพงดอกบ้านเฮาบ้านม่วงเขาขายสองร้อยเฮาขายร้อยห้าสิบ บ้านม่วงน่ะแต่ว่าเขาขายผัดผัดผัดขายเจ็ดขีดผัดร้อยหนึ่งได้ปะนี่ ผัดขายเป็นโลปะสองร้อย
ที่ตากแล้ว
ฮะ ตากมา
บอกอืมบอกว่าไว้ขายแบบนี้
อีกพูนวันจันทร์พูน บอกว่าอาทิตย์กับวันจันทร์ได้เก็บแท้วันจันทร์นี่ได้เก็บแท้แหละแต่ว่า
ไม่ได้กินหรอให้
ท่านได้กินดอกบ่เห็นมีเห็ดขายอยู่น้ำตลาดจักเทื่อ
ที่เหตุโอ้ย
เอ้ย มันต้องส่งต้นเสาเด้อกรุงเทพนั่น ส่งเสามื้อนี้ฮอดมื้ออื่น เขาส่งต้นบ่ายมันจะฮอดมื้อฮื้อแหม
เฮ็ดของมันเขาได้ดิ
คันส่งต้นต้นบ่ายมันจะฮอดมื้อฮื้อคันส่งต้นเสานี่ มันจะฮอดมื้ออื่น เฮาต้องส่งก่อนเที่ยง
นี่ก็ต้นใหญ่ที่หลัง
อยู่กรุงเทพมันขีดละสามสิบห้าบาทเฮาก็เคยซื้อกินอยู่
เดี๋ยวโม่
เฮาก็สิเอาเอาเอาขี้ฝุ่นออกก่อนค่ะไอ้แกมันก็สูบได้ไหม โอ้ยบ่บอกแม่มาเก็บเอาเนาะ โอ้ยมาเก็บเห็ดดอกหลีกันเด้อ คันมีอีหยังก็ได้เออมันแดดแห้ง
เพิ่นจ้องกะหลายแหม
ฮะ
กล้วยเพิ่นจ้องกะหลายแล้วสันโด
กล้วยนะ กล้วยอยู่ไส
บ่พ่อขายอยู่ตั้ง
กล้วยอยู่ไส
ทีนี้เลยที่เพื่อเรื่องนี้นะ เขาเอามันก็ เขาก็เอาไว้ตรงไว้ให้เขาขึ้นฟ้ากับ
เขาพรรษาบ่ได้เบิ่งปฏิทินจักเทื่อดอก ไปแต่ป่า เบิ่งสิเอาขี้ฝุ่นออกจากเห็ดก่อนนี่ เออ คันสั่นจั่งใดขออภัยเด้อค่ะ ไปสิเอาขี้ฝุ่นออกก่อนค่อยเบิ่งอีกที นี่ค่ะพี่น้องเห็ด เห็ดเผิงกันนั่นละ ดอกจูบสามดอกก็ดอกบานดอกหนึ่งนั่นล่ะสิได้มาเนาะค่ะ อันนี้ก็เห็ด ตอม่วงตอย่างเนาะค่ะ เห็ดเผิงกับประมาณวันอังวันอาทิตย์วันจันทร์พุ่นวันจันทร์คือสิได้เก็บแท้เลยค่ะ ได้ส่ำนี้ก็ถือว่าหมานอยู่ยามเห็ดบ่มีเนาะค่ะ เห็ดขมเห็ดเผิงกับพุ่นละ อาทิตย์หน้าพุ่นละพี่น้องสิได้เก็บเนาะค่ะ จบคลิปเพียงเท่านี้เด้อค่ะพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะฝากติดตามมาเป็นกำลังใจในเด้อค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจเด้อค่ะ ยังบ่ทันได้ล้างเด้อค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ฝากติดตามมาเป็นกำลังใจในเด้อค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะ